ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่ออะไรดับชื่อพัดครับ
ดือบาตับ
ครับรักอาแบงค์ไหมครับ
ตาตับ
รักแค่ไหนครับ
ตาเตนิตับ
แค่ไหนนะ
เตวา
เท่าฟ้าเลยเหรอ
เต
แล้วรักอาออยไหมครับ
ตับเดวา
เอออะไรนะ
ตับเตวา
รักรักเท่าฟ้าเลยเหรอ
เต
อืม
ดักดงดง
อืมนี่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 พัดพัด
ดงดงแบบนี้ไง
ลงแบบนี้ลงอะไรครับ
ดงแบบ
ลงแบบนี้เหรอโอ้โอ้ ตีลังกาได้ด้วย ไหนดูใหม่สิ ไหนดูใหม่สิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้เออลุกขึ้นมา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 เร็ว ลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาเร็ว พัดโอ้โอ้ ไหน ท่านไหนไหนพัดพัดพัดนอนก่อนนอนก่อนทำหน้าโมโหสิ โมโหอู้ ทำหน้ายิ้มสิ ทำหน้า ยักคิ้วสิ หืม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  หืม ง่วงเหรอครับพัดเป็นไรอะไรเข้าตาลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาเร็ว หืม มายิ้มหวานก่อนไม่ตีลังกาแล้วไม่ตีลังกาแล้วไม่ตีลังกาแล้ว ไม่ตีแล้วครับพอก่อนครับ